ไปไปไป ได้เวลาลุยกันแล้ว ได้เวลาลุยกันแล้วได้เวลาลุยกันแล้ว พักพักเกลือนิดนึง พักเกลือนิดนึงพักเกลือนิดนึง เฮ้ย เฮ้ยชอบเพลงว่ะ ชอบเพลงว่ะชอบเพลงว่ะ เล่นมาเล่นมัน เจ้ากิวครับเจ้ากิวเล่นมันหน่อยเร็ว เอาดีเอาดีช็อตกูช็อตกูช็อตกูช็อต ไฟดูดไฟดูดเอาดีไฟดูดกระทืบครับ กระทืบกระทืบกระทืบ เตะเตะเตะปักเสาปักเสา อันนี้คือคลาสเสาไฟฟ้านะครับคลาสเสาไฟฟ้าคือบอกเลยว่าคลาสนี้แม่งโคตรดีโคตรชอบแม่งโคตรมันเพราะว่าปักเสาไปเรื่อย ปักเสาไปเรื่อยอ่ะเอาจริงคลาสเนี้ย ฟ้าผ่าเขาปะไปดูดไปดูดไปดูดอืมไปดูดไปดูด ดู damage ไหมดู damage ไหม damage คุณเคยหนันนะครับแรงมากนะเคยหนันใส่ดาบนะครับเคยหนันใส่ดาบ ใส่ดาบเกมนี้แรงมากนะครับ เอา ไอ้กูโดนเต้นเฉยว่ะเน้นปักเสาครับเน้นปักเสาตีนี้ เรียกว่าตีเสาไฟฟ้าแล้วกัน ตีเสาไฟฟ้าตีเสาไฟฟ้า เอ้ยตีเสาไฟฟ้าสู้ สู้เขาตีเสาไฟฟ้า ไปของนี้ต้องเป็นของเรา ตีช่างไฟว่ะ ไอ้ไม่เอาชื่อตีช่างไฟไม่เอาชื่อนี้ไม่เพราะ เอาเอาชื่อไพเราะหน่อยตีเสาไฟฟ้าแล้วกันดูดีขึ้นหน่อย ช่างไฟมันดูมันดูง่อยๆยังไงเอ้ยไม่มันดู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 เท่เกินไปมันดูเท่เกินไป เอ้ย damage เราเยอะนะเนี่ยดูดิ เออ damage damage แรงนะครับ damage แรงนะครับสายฟ้าเรา ดูเสาไฟฟ้าดิ หนึ่งสองสามสี่โอ้โห ไปดูดไปดูด ตีเทพทอครับเทพทอเออตีเทพทอ แฟนไม่ให้เติมเกมอาจจะเสียชีวิตได้ ทุกคนไว้อะไรให้คุณรีลีสหน่อยครับ ไว้อะไรให้คุณรีลีสหนึ่งทีนะครับเพราะว่า เติมเกมไม่ได้เดี๋ยวแฟนปิดชีพนะครับ เดี๋ยวโดนฆาตกรรม นี่ ผมบอกเลยว่าเนสยาก เนสยาก แต่ก็ไม่ได้ยากมากนะดูทรงแล้ว เพราะว่าเราแรงครับ มากับพระกลัวอะไรมากับพระ <laughs> เห็นป่ะป่ะนี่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 เนสมินทอครับมินทอเห็นป่ะเห็นป่ะ เอ้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยเนสเนสมินทอเว้ย โคตรเหมือนสมัยนั้นเลยอ่ะเหมือนเป๊ะเลยครับ ฮิวดีเลยฮิวดีเลยใจเย็นจาน ฮิว delay นานมาก ไม่ง่ายไม่หมูไม่หมูครับไม่หมู ฮิว delay นานมาก โอ้ยตายตายปะเนี่ยตายปะเนี่ย ไอ้นี่นี่นี่เอื้อเอื้อ วัวมาวัวมาหนีดิเอื้อเอื้อ เรียบร้อยกูตาย โอ้ยนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน ฮิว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  ไปฮิวดิ ฮิวหนึ่งที โอ้ยแม่งโคตรแรงเลยว่ะ โอ้ยโอ้ยวัวควิดโอ้ยโอ้ยวัวควิดวัวควิดกูตายกูตาย เฮ้ยผมตายว่ะเกิดมันเกิดได้มันเกิดได้นี่นี่มันเกิดได้ เรามีใบเกิดนะเรามีใบเกิด ผมบอกแล้วไม่ง่ายครับไม่หมูครับไม่หมูเนสเกมนี้ใครบอกง่ายนี่ โอ้โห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 จะตายอีกแล้วจะตายอีกแล้วฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน ปักเสาดีกว่า โคตรแรงเลย โคตรแรงเลย ล้มอ่ะ เฮ้ยได้ใบ skill ว่ะ dive kick เต้นเต้นเราจะเต้นนะเราจะเต้นเปิดกาชา นี่นี่ โอเค เฮ้ยมีเพลงด้วยว่ะ เฮ้ยเต้นมีเพลงด้วยว่ะ มีเพลงด้วยว่ะมีเพลงด้วยว่ะ เฮ้ยเกมดีเกมดี เกมดีครับเกมดี กดเต้นนี่เพลงเฉยว่ะเพลงดีเกมดีจัดเกมดีจัด ชาวกิวนะตอนนี้ชาวกิวมาเต้นด้วยกันได้นะครับ ขอพลังหน่อยขอพลัง เอาพลังนะไม่เอาไม่เอาความเกลือเอาสวัสดีครับสวัสดีคุณไอซ์ครับผมสวัสดีคุณไอซ์ครับครับผมสี่คนมาเรามา ไอ้พวกว่างอันนี้คือพวกคนว่าง การันตีไม่มีอยู่จริงเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งครับคุณเอส เซิร์ฟหนึ่งสันขวานสันขวานนะสันขวานเอ้ยสันเขาสันเขาสันเขามานาริชมานาริชนะครับ สวัสดีคุณเอ็กเอ็มครับผมอันนี้เทพเอ้ยดูดูดูอันนี้คือไอดอลไอดอล เห็นไอดอลผมไหมไอดอล แบบนี้แบบนี้นะครับแบบนี้ของจริงนะครับก็คือสัตว์ขี่นะครับปีกนะครับแล้วก็หางนะครับครบนะครับพี่น้อง ฟังเพลงครับฟังเพลง ฟังเพลงให้มันคลายเครียดหน่อย มาเต้นกันหน่อยเร็วคลายเครียดหน่อยเร็ว <laughs> พวกว่างดูพวกว่างดิ อ่าสวัสดีคุณมากิโนะนะครับ บกมือบกมือสวัสดีครับ ไอ้ผมชอบเพลงมันว่ะ นี่นะครับตอนนี้เราอยู่กับคุณอ่า เอ เค เอ็ม นะครับพลัง สองหมื่นสามพัน ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะไหวแค่ไหนนะ สู้ตาย สู้ตายไว้ลาย เอ้ย พี เอ เค เอ็ม เขาเติมประมาณหลักแสนแล้วนะเพราะว่านี่อย่างที่ผมบอกนี่แหละอันนี้คือสุลต่านตัวจริง อันนี้สุลต่านตัวจริงในกิวอีกท่านหนึ่งนะครับขอบคุณมากที่มาเข้ากิวผมนะขอบคุณมากเลยเราสู้ไปด้วยกัน โคตรแรงเห็นปะ เห็น damage พี่ตุ่นไหมครับ damage พี่ตุ่นเขาแรงมากนะ ดูดิ creep ตายอย่างไว <laughs> damage โคตรแรงครับ อันนี้สุลตุ่นสาย Moon Lord หรือว่าสายดาบนะครับ สายดาบ Sword Master นะ คือผมต้องบอกว่าสายดาบ Sword Master เป็นสายที่ damage แรง แล้วก็ combo มัน โคตรแรง damage แรงกว่าผมสองเท่านะครับ สายดาบ แต่นี่ก็ถูกต้องแล้วนะ เพราะว่าเขาเป็นสาย damage อยู่แล้ว ผมเป็นสาย sup ปักเสาฮิว ฮิวหน่อยเราจะไม่ตายนะครับ เราต้องทำไอ้นี่ด้วยนะ เขาเรียกว่า achievement ห้ามตายในดัน เอาดิ solo boss สองคนมาล่ะ ตอนนี้เราอยู่กับสุลตุนในกิลนะครับ แนะนำเลยคุณเอกเอ็มใครเจอก็ทักทายสุลตุนกันได้นะ <laughs> โคตรโหดเลยว่ะ โหดแบบโหดจริงอ่ะ มานี่เร็วมานี่เร็ว ผมฮิวให้ ผมฮิวให้ ตาย ตาย ช็อตแตก easy ว่ะ ดู damage โคตรแรง พลังสองสุลตุนนะครับ ตอนนี้หวดหวดไป เฮ้ยทำไมผมโดนเบาจังวะแทบแทบเริ่มไม่ลดเลย ผมว่ามันต้องระดับนรกแล้วว่ะอันนี้มันกีกี้เกินไปแล้วว่ะดูดิ อันนี้ลงสองคนเองนะเนี่ย เออนี่กีกี้เกินไปว่ะ เลือดเต็มไปดิเลือดเต็มไปจานเลือดเต็มเลือดเต็ม damage แรงมากพี่เอกับเอ็ม damage แรงมาก โคตรโหดโคตรสุด โคตรโหดโคตรสุด เฮ้ยได้เพจเพจม่วงกากจัด